โอ้โห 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 อือหือ สาวทาโร่ ทาโร่ สาวทาโร่ ไหนสาวทาโร่ อันนี้บ่าวอะไร บ่าวจัมโบ้ <laughs> คลิปเปิดตัว คลิปเปิดตัวคู่รัก <laughs> ไปแล้ว ทาโร่ ทาโร่ มานี่มาลุงมา มาเร็ว มาเร็ว อ้าว ชื่อทาโร่เหรอจ๊ะ ชื่อทาโร่ป่ะนี่ ฮะ เอิ้นทาโร่แหม <laughs> ทาโร่มานี่มา ทาโร่มาเร็ว หนูชื่อทาโร่นะคะ หนูเป็นสาว หนูกำลังอะไร หนูกำลังตั้งท้อง หนูกำลังมีน้อง แม่นบ่ แม่นบ่ ใส่มาเบิ่งท้องแน่ทาโร่ ทาโร่นอนลงนี่ ตรวจท้องแน่เร็วๆ ใส่ใส่ใส่ โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง คือท้องใหญ่แท้ คือท้องใหญ่แท้ จักเดือนแล้วนี่ฮะ โอ้ย ฉันชื่อนางสาวทาโร่ค่ะ ไหนดูซิตรวจท้องหน่อยเร็ว อืม ท้องใหญ่มากเลย นั่งลงเร็ว ตรวจท้องเลยเร็ว นั่งลง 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 มีจักโต มีลูกจักโตได้เนี่ยฮะ มีลูกจักโต ทาโร่ หนูชื่อทาโร่ค่ะ หนูกำลังมีน้องค่ะ แม่นบ่ หิวตลอดเวลาเลยค่ะ <laughs> ถอยออกไป สวัสดีค่ะ หนูชื่อทาโร่ค่ะ หนูชื่อทาโร่ หนูกำลังเป็นสาวนะคะ ใช่ไหมคะ หนูชื่อน้องทาโร่ค่ะ เป็นสาวแล้ว เป็นสาวแล้ว ไหนดูสิ ได้ข่าวว่ามีน้องเหรอ ดูสิ โอ้โห หาตรวจท้องหน่อย ไหนมีจริงหรือเปล่าโอ้แต่ โอ้โห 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 อือหือ ท้องแรกของหนูนะคะ ดูดูดูตรวจท้อง ไหนดูสิ นอนลง นอนลง หนูชื่อน้องทาโร่ หนูท้องแรกค่ะ นมเป็นเต้าเป็นเต้าเลยค่ะ ใช่ไหม เห็นอะไรหนูก็อยากกินหมดเลยค่ะ ใช่ไหม แล้วก็ง่วงนอนมากเลยค่ะ ชอบมานอนตรงต้นกล้วยเนาะทาโร่ดูต้นกล้วย มันเย็นค่ะ หนูชอบมานอนใกล้ๆต้นกล้วยค่ะ มันเย็นใช่ไหมลูก เดี๋ยวจะมาอัปเดตสาวน้องหมาท้องแรกให้ดูคลิปต่อไปนะคะ นี่เป็นคลิปแรกของน้องทาโร่นะคะ อืม นมเป็นเต้าเป็นเต้าเลย <laughs> บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ไม่เห็นหน้าเลยทาโร่ อือหือ อ่ะ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยค่ะ หนูคิดว่าของกินเหรอคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย หนูง่วงจังเลยค่ะ ง่วงมากเลยค่ะ